ประทับใจแบบทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่เริ่มขึ้นเครื่องครับผมยันจบทริปก็ประทับใจอยู่ทุกวันครับผม
ประทับใจมากครับ เพราะว่าฟรีทั้งทริปเลย
ตอนนี้อยู่ชั้นบนของ Marina Bay Sands นะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นวิวของสิงคโปร์
ตอนที่เรามาเนี่ยคือมันสนุกกว่าเดิมด้วยความที่เพื่อนร่วมทริปทุกคนแบบ happy มากๆค่ะ
เขาบอกว่าเนี้ยเป็นไฮไลท์ของ Universal สิงคโปร์เลย
ใช่ต้อง
ดูจากแถว
เป็นงานปาร์ตี้ outdoor ริมชายหาดที่ที่สุดในเอเชีย
ZoukOut เนี่ยมันเป็นปาร์ตี้ระดับแนวหน้าเลยที่ทุกคนต้องมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งครับ ก็เลยอยากมีโอกาสมา
ปาร์ตี้สุดยอดมากครับ
Shark Cool Bite ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ทริปเจ๋งๆเนี้ยมันไม่มีโอกาสที่จะมาง่ายๆครับ
สนุกเกินที่เราคาดหวังเอาไว้
หนูก็ได้เจอดีเจที่หนูชอบ
อยากสุดเหวี่ยงกับทริปมันๆนะฮะ อย่าพลาดติดตาม Shark Cool Bite ได้เลยครับ
และขอขอบคุณ Shark Cool Bite ที่พาผมมาทริปในครั้งนี้